สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนสถานการณ์ชายแดนจังหวัดภาคใต้
ค่ะ
จะมีความรุนแรงขึ้นหลายๆจุดนะครับ วันนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและก็ท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับ
ค่ะ
ท่านก็เดินทางไปภาคใต้นะครับแต่ว่าก็มีกำหนดการเกี่ยวกับการประชุมระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมของเรากับของมาเลเซียด้วยในเรื่องของทางด้านชายแดนนี่แหละใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะเรามีเสียงของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะคะ
ครับ
ก็เหตุการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำนะครับก็ทางเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะดูแลประชาชนอยู่แล้วแต่ก็สังเกตอยู่แล้วว่าประชาชนเนี่ยที่ถูกทำร้ายเนี่ยก็เป็นประชาชนผู้บริสุทธิ์ นะครับ ก็ไม่ว่าจะไปทำมาหากินหรือว่าอยู่ในสวนยางอยู่ดีๆก็มีคนเข้าไปยิงอย่างนี้ครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ ส่อเจตนาอย่างชัดเจนว่าทำให้เกิดความไม่สงบเกิดขึ้น ผมว่าไม่เกี่ยวนะครับมันก็เกี่ยวกับว่ามันเขาก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆว่าในช่วงไหนที่จะมีความรุนแรงในช่วงไหนที่เขาจะดำเนินการเพื่อให้เกิดความไม่สงบเกิดความว่าให้เห็นว่าในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี้ยังไม่สงบ แต่ในภาพรวมของในเรื่องของการทำงานของรัฐบาลของเจ้าหน้าที่แล้วก็ต้องยืนยันว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆแหละครับ
ครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกว่าต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่หน่อยนะคะแต่ว่าเบื้องต้นการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจแล้วก็จะดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้กับคนบริสุทธิ์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ ตัดกลับฉับมาที่กรุงเทพนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีข่าวฮือฮา
ค่ะ
ระหว่างตำรวจกับปปท.ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่าปปท.เนี่ยเป็นองค์กรหน่วยงานหนึ่งที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบการอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างเรื่องอบายมุขเนี่ยนะฮะแต่เขาไม่มีหน้าที่ไม่มีอำนาจในการไปจับกุมเอง
ค่ะ ค่ะ จับกลุ่มค่ะ
ทีนี้พอไปเจอเขาว่ามันมีตู้ออนไลน์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันเกิดขึ้นที่เอสพลานาดร้านเกมบนชั้น2ชื่อว่ามินิแลนด์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่าน เลขาคือคุณอำพลวงศ์สิริเนี่ยก็พยายามแจ้งไปยังตำรวจท้องที่เพื่อให้มาดำเนินการจับกุม
ค่ะ
ทีนี้ การจับกุมทางตำรวจท้องที่ท่านผู้กำกับท่านก็บอกว่า
บอกว่าต้องไปดูแลท่านนายกรัฐมนตรีที่โมเดิร์นไนน์ทีวีใช่ค่ะท้องที่ก็เลยไม่สะดวกที่จะมาดูในเรื่องนี้
ซึ่งไปช่อง 9 ฮะ
นะคะ
ก็เลยไม่ได้จับกุมในทันทีคาหนังคาเขาเมื่อไม่ได้จับกุมในทันทีคาหนังคาเขาก็ได้แต่เครื่องมือไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะส่วนคนที่เล่นเกมออนไลน์ก็ไม่ได้ไป
ค่ะ ค่ะก็เลยบอกว่าก็เลยเสียเวลาเพราะว่าต้องประสานไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อประสานไปยังตำรวจ 191 แทนตำรวจในพื้นที่ก็เลยใช้เวลานานทางปปท.บอกว่าแบบนี้แหละมันอาจจะเกิดข่าวรั่วหรือเปล่าเพราะว่าพอเวลาไปจับกุมมันไม่เจอคนเล่นเลยคุณจักรพันธ์เจอแต่พนักงานเป็นเด็กที่เฝ้าร้าน 2-3 คนแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เล่นเนี่ยคือเป็นเครื่องที่ไม่ได้ใช้งานเท่านั้นเพราะจริงๆแล้วการที่จะจับกุมนะคะต้องครบองค์ประกอบตามกฎหมายคือต้องมีผู้เล่นต้องมีอุปกรณ์ที่ใช้เล่นต้องมีของกลางเป็นตัวเงินแล้วก็ต้องเป็นการจับกุมซึ่งหน้าแต่พอไปถึงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่การกระทำความผิดซึ่งหน้ามันเลยดำเนินคดีใครไม่ได้เลย
ครับ ของกลางเป็นตัวเงินก็ไม่มี
ไม่มี
คนเล่นก็หายไปหมดนะครับ
หายไปหมดแล้วค่ะ
ทำไมมันถึงไม่มีตัวเงิน
ค่ะ
เขาใช้บัตร
ใช่เขาใช้การ์ดเสียบเอา
เขาใช้การ์ดเสียบเอาซึ่งตอนนี้น่าเป็นห่วงเยาวชนมากเพราะว่าเกมอันนี้มันไปเล่นอะไรรู้ไหมมันไปเล่นรูเล็ต ซึ่งเป็นการพนันในบ่อนใหญ่ๆทั้งโลก
ค่ะ ค่ะ
มันไปเล่นบัคคาร่าซึ่ง ก็มันเป็นเกมการพนันที่เล่นกันใหญ่ๆทั้งโลกเหมือนกันแต่ตรงนี้เนี่ยคือเล่นออนไลน์
ใช่ค่ะ
นี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเล่นข้อมูลที่ใช้เล่นส่วนใหญ่จะมีเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ส่งไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้จะเล่นกี่เครื่องก็ได้แล้วแต่เซิร์ฟเวอร์จะรองรับเพราะฉะนั้นถ้ายึดเอาคอมพิวเตอร์ไปเนี่ยก็ไม่สามารถตรวจสอบได้เพราะไม่มีข้อมูล ข้อมูลมันไปอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ ข้อมูลไปอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ไกลจากตัวเครื่องประมาณเป็นกิโลกิโลนะครับ ส่วนไอ้ตู้ slot machine ผู้เล่นจะต้องนำเงินไปแลกเป็นการ์ดเพื่อนำการ์ดไปเล่นเกมเสียบที่ตู้เกมถ้าหากชนะก็เอาการ์ดได้ไปแลกเป็นเงินได้เหมือนกับอันนี้นะฮะการ์ดมันก็สมมติเล่นเสียการ์ดมันก็เหลือมูลค่าน้อยถ้าเล่นได้การ์ดมันก็เพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาไปขึ้นเงินจะขึ้นออนไลน์ก็ได้เพราะฉะนั้นมันจับยาก
ใช่ ตัวเงินไม่มีค่ะ
เรื่องคาหนังคาเขาเพราะฉะนั้นตอนนี้ประเด็นตรงนี้มันมีเยอะในพื้นที่ประเทศไทยแล้วก็เจ้าของเนี่ยร่ำรวยกันมโหฬาร
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเยาวชนที่ยังไม่ทำงานเข้าไปเล่นเงินของใครฮะของผู้ปกครองของพ่อแม่ทั้งนั้น
ค่ะ
ไม่เหมือนไอ้บ่อนใหญ่ๆบาคาร่าที่ไปเล่นกันเองนะผู้
นั้นคนโตๆแล้วมีสตังค์ไปเล่นค่ะ
คนโตๆรวยๆทั้งนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นการออกมาที่เป็นข่าวนี้ก็คือหมายความว่า
ค่ะ
เอ๊ะปปท.ทำเกินหน้าที่หรือเปล่าหรือว่าท้องที่ไม่ให้ความร่วมมือกันแน่
ค่ะแต่เบื้องต้นก็บอกว่าคือทั้งสองฝ่ายก็มีความตั้งใจดีในการดูแลบ้านเรือนให้สงบเรียบร้อยก็เลยตอนนี้นะคะจะมีการหารือกัน
ครับ
พลตำรวจโทวรพงษ์ชิวปรีชานะคะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเป็นคนกลางให้ทั้งสองฝ่ายมาหารือลดความขัดแย้งกันวันนี้นะคะ
ครับ แต่ว่าประเด็นที่ตู้พวกนี้มันจะหมดไปจากเมืองไทยเนี่ยยังไม่ได้มีการหารือกัน
ค่ะ ยังค่ะ
เราก็จะอยากสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันแต่วันนี้ปรากฏว่าท่านก็ติดประชุมกันอะไรต่ออะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็ยังไม่ได้สอบถามว่าจะหาทางในการกำจัดตู้เกมพวกนี้ที่เยาวชนเล่นกันอย่างมากมายอย่างไร
ยังไงดีนะคะ
ครับ
วันนี้มีข่าวดีสำหรับประชาชนที่อยากจะซื้อบ้านหลังแรกเพราะว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะเขาปล่อยเงินกู้
ฮะ อืม
ดอกเบี้ย 0% 2 ปี
อืม
วันนี้เปิดวันแรกโอ้โหคุณจักรพันธ์คะคนไปเข้าคิวกันตั้งแต่ตี 3
จริงๆอ่ะ
คนแรกมาตี 3เป็น
โอ้ยใครก็อยากได้บ้านทั้งนั้นแหละ
มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ ใช่แล้วก็แต่ว่าข้อแม้คือต้องเป็นบ้านหลังแรกนะแล้วก็กู้ได้เนี่ยไม่เกิน3 ล้านบาทใช่ค่ะดอกเบี้ย
3 ล้าน
0% 2 ปีมาเข้าคิวกันตั้งแต่เช้าในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครแล้วก็สำนักงานใหญ่ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยคนแน่นมากแต่ทางธนาคารเขาบอกว่าเขาเตรียมความพร้อมแล้วนะคะสำหรับรองรับประชาชนที่มาต่อคิวกันเยอะแบบนี้คุณวรวิทย์ชัยลิมปมนตรีกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์บอกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องขั้นตอนต่างๆโปร่งใสแน่นอนแต่ว่าต้องเตรียมเอกสารหลักฐานมาให้พร้อมก็แล้วกันในการมาขอกู้นะคะหลักฐานมี5อย่างนะคะคุณผู้ชมคะ1เลยต้องมีสำเนาบัตรประชาชนหรือว่าข้าราชการหรือไม่ก็ทะเบียนสมรสนะคะกรณีที่สมรสแล้ว2คือสำเนาทะเบียนบ้านทุกหน้านะคะ3เอกสารแสดงรายได้เช่นสลิปเงินเดือนหนังสือรับรองเงินเดือนบัญชีเงินฝาก4สำเนาสัญญาจะซื้อจะขายหรือสัญญามัดจำหรือสำเนาใบอนุญาตก่อสร้างอาคารหรือคำขออนุญาต5นะคะสำเนาโฉนดหรือสำเนาหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดนี่คือเอกสารที่ต้องนำไปในวันยื่นกู้5อย่างด้วยกันนะคะ
มีเสียงประชาชน ใน ไปสัมภาษณ์มาไหม
ค่ะมีเสียงค่ะไปถามประชาชนว่ารู้สึกยังไงบ้างกับโครงการนี้ดีใจหรือเปล่าไปฟังเสียงประชาชนกันหน่อยนะคะ
ครับ
ออกจากบุรีรัมย์6 ทุ่ม มาถึงนี่ตี 4ก็ตรงมานี่เลย
ได้คิวที่เท่าไหร่
ก็ได้คิวแรกเลย
ได้คิวแรกเลยและได้ยื่นได้ทำการเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยก็2:30ก็ คีย์ลงคอมพิวเตอร์เสร็จเรียบร้อยหมด
อันนี้เป็นเจ้าแรกที่ว่าท่านคีย์ให้หรือเปล่า
บ้านหลังแรก ก็ติดตามข่าวมาตลอดแล้วเพราะว่าเราผ่อนดาวมาปีกว่าแล้วทีนี้มันก็จะหมดผ่อนดาวอีก 2-3 เดือน เราก็โอ้โหอันนี้ตอบโจทย์เลยก็ดีใจนะที่รัฐบาลช่วยอย่างเงี้ยอยากให้ทุกรัฐบาลที่มาเป็นรัฐบาลนะทำอย่างนี้สักรัฐบาลละ1โครงการ ก็จะช่วยประชาชนได้เยอะ
ก็มีความรู้สึกว่าทางรัฐบาลเปิดโอกาสให้เรามากขึ้นค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว คนไทยส่วนมากเราก็จะมีรายได้แบบ
หมายเลข 71ถึง 80 ค่ะ
ไม่พอที่จะมารองรับในด้านของธนาคารอาคารพาณิชย์นะคะ
71 ถึง 80 เข้าคิวรอเลยค่ะ
พอธกส.ธรส.นี่เปิดโอกาสให้ก็มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกตั้งใจมากขึ้นในการที่จะมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองเพื่อจะได้รองรับอย่างอื่นที่มันมีรายได้เข้ามามีเหมือนการออมเรื่องการออมการอะไรต่างๆมันจะมีหลักเกณฑ์มากขึ้นในการที่เราจะใช้ชีวิตประจำวันให้มีคุณค่ามากกว่าที่
หมายเลข 71ถึง 80 นะคะเข้าคิวเลยค่ะ
ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองเลยหรือ
ไปดูขั้นตอนกันนิดหนึ่งนะฮะขั้นตอนวิธีการดำเนินการวิธีปฏิบัติที่จะยื่นกู้ในโครงการดังกล่าวขั้นตอนแรกก็คือว่า
ค่ะ
เวลาไปถึงเนี่ยเขาเปิดรับบัตรคิว แล้วก็รับแบบฟอร์มการขอกู้นะครับนั่นคือขั้นตอนแรกขั้นตอนที่2ก็คือเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบความครบถ้วนถูกต้องของเอกสารตามลำดับบัตรคิว
ค่ะ
นะครับและขั้นตอนที่3ก็คือรับบัตรคิวเพื่อรอบันทึกข้อมูลการยื่นกู้เข้าระบบ ขั้นตอนที่ 4 ก็คือเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลจองสิทธิ์วงเงินกู้ดอกเบี้ยพิเศษตามลำดับบัตรคิว และลูกค้าก็จะได้รับใบติดตามเรื่อง หลังจากนั้นธนาคารก็จะติดต่อกลับเข้ามาที่ ผู้กู้
ค่ะแล้วก็บอกว่าการยื่นกู้ในครั้งนี้นะคะโปร่งใสมากธนาคารอาคารสงเคราะห์เขาบอกว่ามีออนไลน์ให้ดูเลยว่าตัวเลขจำนวนผู้ยื่นกู้กี่คนแล้วจำนวนเท่าไหร่แล้วงบในการปล่อยกู้เบื้องต้นตอนนี้ก็คือ 25,000 ล้านบาทคุณกรณ์ จติกาวนิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าจะให้เพิ่มเป็น 50,000 ล้านบาทเนี่ยต้องรอรัฐบาลหน้าแล้วนะ
25,000 ล้านตอนนี้นี่ได้สักกี่หลัง ถึงหมื่นหลังไหม
ก็ต้องหารไป
ประมาณ 8-9 พันหลัง 8,000 กว่าหลัง
8,000 หลัง ค่ะ
นะถ้า 50,000 ล้านก็ประมาณ 16,000 หลัง
ค่ะ
ก็เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
อ่ะเราโฆษณากันก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูสถานการณ์ทางด้านต่างประเทศกันบ้างครับ
ค่ะ
เหตุการณ์หลังการเสียชีวิตของบินลาเดนเนี่ยตอนนี้อเมริกาคือประธานาธิบดีบารักโอบามาเนี่ยบอกว่ากำลังหารือกับปากีสถาน
ค่ะ
ว่ากลุ่มใดที่เอาบินลาเดน
ค่ะ
เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศปากีสถาน
A day goes by that I'm not focused on your jobs,
นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ และที่บอกว่า
your hopes, and your dreams.
การที่สหรัฐไม่ยอมแจ้ง
The clean energy jobs at this plant are the jobs of the future.
ปากีสถานล่วงหน้าเกี่ยวกับการบุกไอ้เซฟเฮาส์ของบินลาเดนเพราะ ไม่เชื่อใจปากีสถาน
Jobs that pay well right here in America.
เนี่ย โอบามาบอกว่าเขาเจ็บปวดใจมาก
And in the years ahead, it's clean energy companies like this one that will keep our economy growing,
เกี่ยวกับ การตัดสินใจ บุกบ้านบินลาเดน เพราะเกรงว่าจะสูญเสียเจ้าหน้าที่ระหว่าง
create new jobs, and make sure America
ปฏิบัติภารกิจ นี่อันที่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ
และยังเข้าไปในดิน
remains the most prosperous nation in the world.
แดนของปากีสถานด้วยแต่ก็มีข้อมูลที่ยึดได้จากบ้านดังกล่าวว่าหลักฐานที่ได้เนี่ยจะส่งผลดีอย่างมากต่อการทำสงครามต่อต้านกลุ่มก่อการร้าย
ค่ะโดยที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐนะคะนายทอมโดนิลอนนะคะนี่บอกว่าให้สัมภาษณ์ในรายการ Meet the Press ของช่อง NBC ของสหรัฐบอกว่ายังไม่พบหลักฐานนะคะว่าปากีสถานรู้ว่าบินลาเดนแอบหลบอยู่ในประเทศแต่ปากีสถานต้องสอบสวนหาเครือข่ายที่สนับสนุนบินลาเดนถึงแม้ว่าบินลาเดนจะถูกสังหารไปแล้วก็ตามนะคะเพราะว่าสหรัฐยังประกาศไม่ได้ว่ากลุ่มอัลไคด้าพ่ายแพ้เพราะว่าตอนนี้ยังถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อสหรัฐที่ยังต้องเฝ้าระวังกันต่อไปด้วยนะคะ ส่วนนายไอมานอัลซาวาฮิรีผู้นำหมายเลข2ของกลุ่มอัลไคด้าที่คาดว่าจะขึ้นมาแทนบินลาเดนเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยบอกว่าบารมียังไม่เทียบเท่าบินลาเดนเพราะว่าบินลาเดนเนี่ยนะคะหลังจากถูกสังหารแล้วเนี่ยเขาเข้าไปในบ้านพัก
अभी तक मेरे
ปรากฏว่าแหล่ง ข้อมูลของบินลาเดน
मुशाहिदे में
เทียบเท่า
तो क्या कि मैंने सुना नहीं।
ห้องสมุดย่อมๆของมหาวิทยาลัยเลยนะคะ
ครับตอนนี้กระบวนการล้างแค้นก็เริ่มขึ้นมีการวางระเบิดโจมตีพื้นที่หลายแห่งในอัฟกานิสถาน
ค่ะ
แล้วก็ในปากีสถานนะครับเราจะพักกันอีกสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ โฆษณาเสร็จหมดเวลาพอดี
ค่ะกำลังเล่าข่าวกันมันเลย
เอาละครับพบกันใหม่พรุ่งนี้เวลา
ค่ะ
11:50 น.นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ